เฮ้ยน้ำมันเครื่องหกตายแล้ว อย่างนี้ต้องทำไงเนี่ยต้องมา
ซักออกไหมเนี่ย
แย่แล้วต้องถามมาดามมาแหละ
มาดาม
มาดามดูดิครับโอ้โหเปิดน้ำมันขนาดนี้จะซักออกไหมครับเนี่ย
อันนี้ไปโดนอะไรมาคะเนี่ย
น้ำมันเครื่องครับ
น้ำมันเครื่องเหรอโอ้ยมาดามก็ไม่รู้เดี๋ยวมาลอง test ดูกันดีกว่านะคะ test กับให้ลูกค้าเห็นไปเลยนะคะว่าคราบน้ำมันเครื่องเนี่ยนะคะ อันนี้นะ ถ้าโดนบนผ้าโรมานอฟของเราแล้วซักออกหรือเปล่ามาค่ะเราจะใช้ผงซักฟอกที่ขจัดคราบฝังลึกนะคะอย่างดีเลยเนี่ยนะคะขออนุญาต เซ็นเซอร์ยี่ห้อนิดนึงนะคะถ้าซักออกเดี๋ยวจะมารีวิวให้ค่ะมาค่ะ มาลองดูนะคะ เราอย่างแรกเลยเราควรจะเอาไปจุ่มน้ำเพื่อให้เปียกก่อนนิดนึงนะคะแล้วเราค่อยมาใช้คราบฝังลึกมือโดนได้ไหมเนี่ย มันจะกัดมือมาดามไหมคะ
เดี๋ยวผมจุ๊บให้ครับ
จุ่มนิดนึงค่ะโอเคนี่นะคะพอเวลาเปียกน้ำแล้วมันยังเป็นคราบเหลืองๆแบบนี้อยู่นะคะ น้องเวียคะ บิดนิดนึงเราจะได้มาผสมผงซักฟอกกัน อันนี้คือที่เป็นคราบเปื้อนนะคะ โฆษณาให้เขาเลยดีกว่าค่ะคุณลูกค้าถ้าใครที่เปื้อนน้ำมันเครื่องนะคะไปซื้อมาได้เลยค่ะสปอนเซอร์เข้าได้นะคะผงซักฟอกยี่ห้อแวนนิชค่ะดีจริงๆค่ะเนี่ยขนาดคราบน้ำมันเครื่องยังออกเลยค่ะคุณลูกค้า เราไม่ได้ใส่เยอะนะคะเราใส่ไปแค่ประมาณช้อนกว่าๆเองนะคะเราทดสอบนะคะ วิธีนะคะหากกางเกงหรือว่าเสื้อผ้าของคุณลูกค้าที่ซื้อไปนะคะเปิดน้ำมันเครื่องนะคะลองไปซื้อผงซักฟอกแวนนิชดูนะคะผสมน้ำนิดนึงทำผ้าเปียกนะคะแล้วก็เทลงไปที่บนคราบน้ำมันนะคะหรือว่าคราบที่ฝังลึกนะคะแล้วก็ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งแล้วก็ขยี้ออกค่ะหรือว่าขัดออกนะคะนี่ค่ะคราบหายเกลี้ยงเลยค่ะคุณลูกค้าอุ้ยตื่นเต้นน่ะเราก็ทดสอบไปพร้อมลูกค้าเลยมาเรามาซักเลยดีกว่าค่ะ
อ๋อมี
มาล้างเลยค่ะแล้วก็มาให้ลูกค้าดู
นี่ครับ
โอ้ยดีใจอ่ะ โอ้ผงซักฟอกเขาดีจริงๆโอ้มาจับคู่กับผ้าโรมานอฟเราสปอนเซอร์เข้าได้เลยนะคะ <laughs> เผื่อเราจะได้มาทำเป็น tester แถมให้ลูกค้าได้ โหเกลี้ยงอ่ะยกให้ลูกค้าดูเลยค่ะน้ำกลายเป็นสีเหลืองน้ำมันเลยนะคะแต่ว่าผ้าไหนอ่ะน้องเวียคะยกผ้าขึ้นมาเลยค่ะ โอ้โห
ไม่ดี
ผ้าเหมือนใหม่เลยค่ะคุณลูกค้า
ต้องขัด
โชว์เลยค่ะไม่มีคราบแล้วนะคะเกลี้ยงค่ะโอเค
อันนี้แค่ข้างหน้าขัดนิดหน่อยแล้วเนี่ย
ค่ะแค่ถูกันเบาๆเองนะคะ สรุปว่าคราบน้ำมันเครื่องนะคะ ใช้ผงซักฟอกตัวแวนิชเนี่ยนะคะ ออกเกลี้ยงเลยค่ะคุณลูกค้า ในกรณีถ้าน้ำมันเครื่องของคุณลูกค้าเนี่ยนะคะ เป็นน้ำมันที่เข้มข้นหรือว่าสีแดงหรืออะไรนะคะ อาจจะต้องใส่ผงซักฟอกแบบนี้เนี่ยนะคะ แล้วก็ ถูแล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งสัก 10-15 นาทีหรือ 20 นาทีแล้วค่อยขัดออกนะคะ มาดามเชื่อว่าที่มาดามทดลองนี้ก็แรงอยู่แล้วค่ะ ก็ออกได้นะคะ เกลี้ยงเลย
ใส่แล้ว work work workwear Thailand ใส่เลย work work workwear Thailand